วิธีแก้คอดำ มีปัญหาคอดำทำไงดี เรามีคำตอบทำได้ด้วยตนเองง่ายๆ สาเหตุที่ทำให้คอดำมีอยู่ด้วยกันหลายสาเหตุ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากการเสียสีไปมาของคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆเป็นหลัก และนอกจากนี้ยังมีเกิดได้จากสาเหตุอื่นๆ อีกเช่นคราบขี้ไคลแสงแดดจุดด่างดำต่างๆ ภาวะหรือโรคบางชนิดที่ส่งผลทำให้บริเวณคอมีสีที่หมองคล้ำกว่าที่ควรจะเป็น ปัญหาคอดำคงเป็นอีกปัญหาใหญ่ที่สร้างความกังวลใจให้ใครหลายคนได้ไม่น้อย เพราะนอกจากจะทำให้สูญเสียบุคลิกแล้วยังทำให้ขาดความมั่นใจอีกด้วย แทนที่เราจะได้มัดผมโชว์ลำคอสวยๆ แต่กลับต้องมาคอยปกปิดและพะวะพะวง วันนี้จึงมีวิธีแก้คอดำแบบง่ายๆมาฝากกัน วิธีแก้คอดำ หนึ่ง ลดน้ำหนัก สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวมากจะส่งผลทำให้บริเวณคอมีเนื้อเยอะมากกว่าปกติ จึงทำให้เกิดการเสียดสีได้ง่ายขึ้นและทำให้คอดำคล้ำในที่สุด ดังนั้นคุณควรแก้ปัญหาแก้ปัญหานี้ที่ต้นเหตุด้วยการออกกำลังกายลดน้ำหนัก เพราะเมื่อน้ำหนักตัวลดลงก็จะสามารถลดการเสียดสีที่เกิดขึ้นได้ ทำให้รอยหมองคล้ำบริเวณคอค่อยๆจางหายไป เป็นวิธีที่เห็นผลแน่นอนที่สุด เพราะถ้าน้ำหนักลดลงทุกอย่างก็จะขาวขึ้นเอง คอก็ไม่ดำคล้ำ แถมสุขภาพผิวยังดีขึ้นอีกด้วย สอง อาบน้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยให้อาบอย่างน้อยวันละสองครั้งและอาบให้สะอาดทั้งเช้าและก่อนเข้านอน สาม ขัดผิวอย่างสม่ำเสมออาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง การขัดผิวบริเวณคอก็ช่วยทำให้รอยหมองคล้ำจางลงไปได้ เพราะจะช่วยกำจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้ว และค่อยๆเผยเซลล์ผิวใหม่ที่ไร้ความหมองคล้ำ โดยให้คุณขัดผิวบริเวณลำคอด้วยนิ้วมือหรือใช้ใยบวบขัดเบาๆไปพร้อมๆกับตอนฟอกสบู่ทุกครั้งตอนอาบน้ำ สี่ สครับผิวจากธรรมชาติ นอกเหนือจากขัดผิวที่ควรทำตอนอาบน้ำแล้ว หากมีเวลาว่างคุณอาจจะเลือกใช้เกลือขัดผิว หรือเจลกำจัดคราบขี้ไคลที่ทำผิวที่ตายแล้ว โดยให้ขัดไปเรื่อยๆขัดเบาๆ อย่าขัดแรงเพราะจะทำให้ผิวดำขึ้น หรือคุณอาจลองใช้สครับจากธรรมชาติดูก็ได้เช่น มะขามเปียก การใช้มะขามเปียกที่มีสาร เอ เอช เอ ตามธรรมชาติที่จะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น โดยนำเอาเนื้อมะขามเปียกมาขัดนวดบริเวณลำคออาทิตย์ละครั้ง มะขามเปียกโยเกิร์ตหรือน้ำผึ้งเกลือ ให้ใช้มะขามเปียกมาแช่ไว้ในโยเกิร์ตให้มะขามละลายแล้วคั้นเอากากมะขามออก ผสมน้ำผึ้งลงไปเอาเกลือใส่ลงไปคนๆแล้วนำมาขัดผิว มะนาว ใช้เปลือกมะนาวบีบน้ำออกมาขัดถูเบาๆ มะเขือเทศเป็นน้ำตาล ให้ใช้มะเขือเทศหั่นเป็นแว่นๆชุบลงไปในน้ำตาล แล้วขัดผิววนเป็นวงกลมโดยให้ทำไม่เกินอาทิตย์ละสองครั้งยังไงว่างๆก็ลองไปทำดู สูตรน้ำเลมอนหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอกครึ่งช้อนโต๊ะและไข่ขาวหนึ่งฟอง นำมาผสมกันใช้พอกบริเวณคอทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำด้วยน้ำอุ่นโดยให้ทำประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ห้า เบบี้ออยล์ ให้นำเบบี้ออยล์มาหยดใส่สำลีแบบแผ่นแล้วเช็ดถูทุกครั้งหลังอาบน้ำ หรือคุณอาจจะเลือกใช้น้ำมันมะกอกหรือโทนเนอร์แทนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หก น้ำมันมะกอก แค่เพียงคุณนำน้ำมันมะกอกมาหยดทาให้ทั่วบริเวณลำคอทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วใช้ผ้าหรือสำลีค่อยๆเช็ดออก ก็จะช่วยลดรอยดำที่คอลงได้แถมยังเป็นช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่นขึ้นอีกด้วย ถ้าเช็ดถูแล้วสำลีไม่มีรอยดำออกมาให้เห็นเลยแสดงว่าอาจเป็นเพราะน้ำตาลในเลือดสูงหรือโรคผิวหนังช้าง แต่ถ้าเช็ดแล้วสำลีมีรอยดำแปลว่าคอดำมีสาเหตุมาจากขี้ไคลหรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างเลยก็ได้ เจ็ด โทนเนอร์ วิธีนี้ให้คุณใช้โทนเนอร์สำหรับล้างหน้าหรือเครื่องสำอางนี่แหละ นำมาทาบริเวณลำคอเป็นประจำแล้วใช้สำลีค่อยๆเช็ดถูไปเรื่อยๆ วิตามินต่างๆที่มีอยู่ในโทนเนอร์ก็จะช่วยปรับสีผิวที่คล้ำให้ดูขาวขึ้นและช่วยให้รอยดำจางลงได้ แปด ทาครีมบำรุงเป็นประจำหรือครีมแก้คอดำ การใช้ครีมบำรุงผิวทาให้ทั่วบริเวณคออยู่เสมอเพื่อลดการเสียดสีที่เป็นต้นเหตุทำให้คอดำ เก้า หลีกเลี่ยงแสงแดด หากต้องตากแดดเป็นประจำนอกจากการทาครีมแล้วคุณควรทาครีมกันแดดป้องกันไว้ด้วย สิบ เลิกใส่สร้อยคอ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใส่นะครับ เพราะมันก็มีส่วนทำให้คอดำลงได้เช่นกัน สิบเอ็ด โรคผิวหนังช้าง สำหรับผู้ที่คอดำโดยไม่ได้มีสาเหตุมาจากขี้ไคลขัดเท่าไรก็ขัดไม่ออก คุณอาจเป็นโรคผิวหนังช้างก็ได้ ซึ่งโรคนี้เป็นโรคผิวหนังที่มีลักษณะผิวคล้ำหนาและมีลักษณะเหมือนกำมะหยี่ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นบริเวณคอรักแร้และขาหนีบ โดยมักจะเกิดในผู้ที่มีอินซูลินในร่างกายมากหรือในผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สอง ที่มีอินซูลินมากจนทำให้มีการกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังมีการเจริญมาก หากคุณเป็นโรคนี้ก็ควรจะปรับอาหารโดยการลดน้ำตาลและแป้ง และลดน้ำหนักให้ได้แล้วภาวะ insulin resistance หมดไป รอย รอยดำจะค่อยๆหายไปเองโดยไม่ต้องไปขัดผิวเลย สิบสอง คอดำระหว่างตั้งครรภ์ คุณมีปัญหานี้อยู่หรือไม่ถ้าใช่ปัญหานี้อาจเป็นเพราะว่าฮอร์โมนในระหว่างการตั้งครรภ์เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้ร่างกายของคุณแม่แต่ละคนมีการตอบสนองกับร่างกายที่แตกต่างกัน ซึ่งส่งผลให้ผิวของคุณแม่บางรายเกิดการเปลี่ยนแปลง คือมีรอยดำคล้ำหรือมีสีเข้มขึ้นตามต้นคอข้อพับรักแร้ขาหนีบและหัวนม ซึ่งรอยดำคล้ำต่างๆนั้น ปกติแล้วจะหายไปเองภายหลังการคลอดบุตร ดังนั้นคุณแม่ไม่ต้องเป็นกังวลใจไม่ต้องไปขัดหรือถูแต่อย่างใด เพราะมันอาจจะเป็นรอยทิ้งเอาไว้และไม่ต้องหาซื้อยามาทาแต่อย่างใด เพราะยาบางตัวอาจมีผลต่อทารกในครรภ์ได้ ดังนั้นคุณแม่ควรอดทนรอปล่อยไว้ไปตามธรรมชาติ และเมื่อเวลาผ่านไปความดำคล้ำก็ค่อยๆจางลงจนกลับมาสู่ปกติเอง ในระหว่างรักษาคอดำ คุณอาจพยายามใส่เสื้อปิดคอหรือเลือกไว้ผมยาวๆ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง เมื่อรู้เหล่านี้ก็ให้ลองเลือกใช้กันดูนะครับตามความเหมาะสม และให้ทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอรับรองได้เลยว่ารอยดำที่คอจะลดลงอย่างแน่นอน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีปัญหาให้ทีมงานช่วยแก้ไขสามารถฝากปัญหาไว้ได้ที่ช่องทางลิงก์แจ้งปัญหาด้านล่างได้ ทางทีมงานจะดำเนินการค้นหาวิธีแก้มาให้สำหรับคุณ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดวิธีแก้ปัญหาดีๆจากทีมงาน